สวัสดีนะครับ เดี๋ยวไลฟ์เนี้ยจะมาพรีวิวนะครับ ROM evolutionx นะครับ Android 14 นะครับ ของ Mi 9T Pro และ K20 Pro นะครับผมพรีวิวคร่าวๆให้นะครับ หลักๆเลยเดี๋ยวจะเน้นไปที่การลงนะครับ เพราะว่าวิธีลงค่อนข้างมีความซับซ้อนเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับ แต่เดี๋ยวมาทำให้ดู ROM มีภาษาไทยปกตินะครับ AOSP ROM หรือ ROM Sing Custom ROM อะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูหน้า ROM ซิAndroid 14 นะครับ เป็น Official Build นะครับ Evox 8.6 Base QPR 2 นะครับ Security Patch จะเป็นของ 5 พฤษภาคมและ Kernel ติดมาเป็น กล้องได้เป็นกล้องเดิมนะครับ ได้เป็น MIUI Camera มาให้ด้วย ใช้งานปกติ กดดูวิดีโอให้ดู ความละเอียดได้ที่ Full HD 60 นะฮะ ความละเอียดสูงสุดของวิดีโอจะถ่ายเป็น Full HD 60 แอปธนาคารใช้ได้หมดครับ เครื่องเดิมๆ ไม่รูทนะฮะ เช็ค device integrity ให้ดูนะครับ สองอันบนนี้เขียวนะ ก็เดี๋ยวเข้าแอปธนาคารให้ดู เข้าได้นะครับแอปธนาคารใช้ได้หมด คราวนี้มันอย่างนี้นิดนึงนะ ตอนนี้ผมให้ไว้เป็นเกร็ดเพิ่มนิดนึงนะสำหรับคนที่จะรูทนะครับ Android 14 QPR 2 ขึ้นไปเนี่ย ถ้าคุณรูทแล้วเนี่ย ตามคลิปที่ผมเคยทำวิธีรูทและซ่อนรูทให้ดูเนี่ย มันจะออกนะครับ โมดูลหัวใจสำคัญคือ Shamiko ใช่ไหม หลังจากที่คุณแฟลช Shamiko เพื่อจะซ่อนในขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย แอปไหนที่ถูกสั่งซ่อนไว้นะครับ ชื่อพวกแอปธนาคารเนี่ย เปิดมาแล้วมันจะค้างหน้าแรกเลยนะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะฮะ เป็นกับ Android 14 QPR 2 ขึ้นไปนะครับ อันนี้บอกให้เป็นเกร็ดความรู้ไว้ก่อนนะฮะที่ผมเจอมาตอนนี้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรูทแล้วจะเน้นแอปธนาคารด้วยก็หลีกเลี่ยง Android 14 ที่เป็น Base QPR 2 ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ แต่อันนี้คือเดิมๆเนี่ยใช้ได้นะฮะปกติหมด Google Photo Unlimited Storage Google Photo Unlimited Storage นะครับ evolutionx เป็น ROM base Pixel นะครับ คุณก็จะได้พวก wallpaper อะไรพวกนี้ที่จะมีเหมือนใน ROM Pixel Experience นะครับ กดเข้าให้ดู เนี่ยนะ wallpaper Google Pixel ก็จะมาหมดนะครับ Google Assistant น่าจะใช้ได้นะ Hey Google Open YouTube ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองปิดหน้าจอดิ เดี๋ยวผมลองปิดแบบปิดหน้าจอฮะ Hey Google Open YouTube Music
Opening web page.
อีกเครื่องติดด้วย ติดล็อกหน้าจอนะครับ ปิดจอก็เรียกขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าล็อกหน้าจออยู่ก็มันก็เปิดไม่ได้นะครับ ตามเงื่อนไขมัน สแกนนิ้วสแกนหน้าได้นะฮะ ผมไหลไปเรื่อยนะ เดี๋ยวสแกนนิ้วให้ดู อีกข้างหนึ่ง โอเค เดี๋ยวสแกนหน้าให้ดู ฮัลโหล หน้าฉันอยู่นี่ ติดละ สแกนหน้าอีกที คือถ้าเซตสแกนหน้าไว้นะครับ เปิดหน้าจอมากล้อง pop-up ก็จะเด้งเลยนะครับ แต่ไม่มีเสียงนะ ผมไม่รู้ว่าต้องไปเปิดปิดหรือเปล่า นะฮะ ก็คือ ใช้งานลื่นไหลสมบูรณ์ ปกติ ดีนะครับ ก็แล้วแต่ชอบไม่ชอบก็ว่ากันไป นะฮะ สำหรับพรีวิวเบื้องต้น ก็ตามนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมไปแฟลชให้ดู จะแฟลชรอมใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ สแกนนิ้วสแกนหน้า รหัสล็อกหน้าจออะไรต่างๆ ไปเอาออกให้หมดก่อนนะจ๊ะ เข้า Recovery กันครับ ถ้ายังไม่ได้ลง Recovery ก็ลองไปย้อนดูคลิปที่ผมแนะนำวิธี Flash Orange Fox กันดูนะครับ Mi 9T Pro K20 Pro แนะนำให้ใช้ Orange Fox นะครับ ถ้าจะแฟลชนะครับ คุณจำเป็นต้องมี OTG นะ เพราะว่ามีหลายไฟล์ที่เราจะต้องแฟลชนะครับผม แล้วก็มีการ format data ระหว่างทางนะครับ รูด format ปุ๊บ ไฟล์ที่เก็บในเครื่องก็จะหายแล้ว คุณก็จะแฟลชต่อไม่ได้แล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้แฟลชรอมเดิมก่อนเลย แฟลชตามโซนของเครื่องตัวเองนะครับ K20 Pro ก็แฟลชรอมจีน Mi 9T Pro ก็แฟลช global แต่จะให้มันไม่ต้องงงมากลดความซับซ้อนนะครับ คือว่าผมเครื่องจีนนะอันเนี้ย K20 Pro นะครับ แต่ผมก็จะแฟลชรอม global นะฮะ คือส่วนตัวสำหรับผมเนี่ย อย่างที่หลายๆคนทราบกันนะครับ ว่าก็จะรู้ว่าถ้าปลดล็อกแล้วเนี่ยมันแฟลชรอมข้ามโซนได้ ขอแค่คุณไม่ล็อกเครื่องด้วยรอมข้ามโซน ไม่ล็อกเครื่องด้วยรอมผิดโซน ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าล็อกเครื่องด้วยรอมผิดโซน อันนั้น ดับนะครับผมก็จะทำให้ดูเลยว่าเนี่ยเครื่องผมเนี่ยเครื่องจีน ผมก็แฟลชรอม global ได้นะฮะ แฟลชรอมเดิมจะด้วย Recovery อะไรก็ได้ จะ TWRP Orange Fox จะอะไรเวอร์ชันไหนก็ได้ ขอให้แฟลชรอมเดิมผ่านก่อน OTG เมื่อกี้มันไม่ค่อยดีนะครับ ไฟล์รอมเดิมมันเสีย อย่างงงนะ ถ้ามาดูเวอร์ชันตัดต่อแล้วจะเห็นผมเปลี่ยน OTG แป๊บหนึ่งแม่ โอ้โอ้โอ้อย่าเดี๋ยวหล่น step แรกแฟลชรอมเดิมรูด โอเคนะครับ Flash ROM เดิมให้เรียบร้อย done เรียบร้อยแล้ว step ที่ 2 นะ ต้องแฟลชไฟล์นี้นะครับ Recovery Dynamic จริงๆแล้วมันคือ Orange Fox นะครับเวอร์ชัน DSP ซึ่งย่อมาจาก Dynamic System Partition นะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามัน Dynamic ยังไงนะครับ เพราะอย่างที่ทราบๆกันนะฮะว่า K20 Pro Mi 9T Pro เนี่ยมันเป็น A only partition นะครับ มันไม่ใช่ Dynamic AB นะฮะ แต่เท่าที่เดาไว้นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นการจำลองระบบของตัว Recovery เนี่ยให้เป็นแบบ Dynamic นะครับ แต่จะด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าบอกเท่าที่รู้นะ Flash ไฟล์ recovery dynamic.zip ซึ่งมันก็คือไฟล์ Orange Fox นะครับ รูดเลย พอมันเป็นไฟล์ Orange Fox เนี่ย เราแฟลชเสร็จ เดี๋ยวมันจะ reboot เข้าหน้าตัวมันเองอีกทีหนึ่งนะครับ นี่จะเป็น Orange Fox เวอร์ชันอยู่ตรงนี้ แล้วก็เฟืองนี้ แล้วก็ไปดูที่เกี่ยวกับนะครับ about เนี่ย 12.1 นะครับ เป็น DSP Recovery นะครับสำหรับใช้กับ ROM Evolution X เมื่อ Flash Recovery Dynamic หรือ Orange Fox สำหรับ ROM นี้เสร็จแล้วก็ให้ Format Data นะครับ ก็มาที่รูปถังขยะนี้ กด Format Data YES แล้วก็ยืนยันการ Format Data โอเค แล้วกด Home กลับออกมา Reboot กลับมาที่ Recovery แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดประตูให้แม่แป๊บหนึ่งจ้าขั้นตอนต่อไปคือ Flash Firmware ครับ เครื่องผมเนี่ยเป็นเครื่องจีนนะ แต่อย่างที่บอกเดี๋ยวผมจะ Flash Firmware Global ให้ดูเลย มันข้ามโซนได้นะครับตราบใดที่ยังไม่ล็อกเครื่องไม่มีปัญหานะ ผมก็ทำให้ดูเลยว่า เดี๋ยวผมจะ Flash Firmware Global นะครับโอเค Flash Firmware เสร็จ กด Home กลับออกมา ไฟล์ต่อไปที่เราจะแฟลชคือ Legacy to Dynamic เรียบร้อยนะครับ Legacy to Dynamic Converter นะครับ Done เรียบร้อย กด Home กลับออกมา คราวนี้เราก็แฟลชไฟล์ ROM Evolution X ได้เลยครับ Evolution X มี GApps ในตัวนะครับ มี Google มี Play Store ในตัวไม่ต้องแฟลช GApps เพิ่มนะฮะ โอเค แฟลช ROM Evolution X ผ่านเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว done ตรงนี้เกือบจะจบนะครับ แต่ไม่จบนะฮะ กด Home กลับมาก่อน หลังจากแฟลช ROM Evolution X เสร็จนะครับ ให้เราแฟลช Orange Fox Dynamic นะครับเวอร์ชัน11.1.0 นะครับผม และตามสไตล์ของ Orange Fox นะครับ เมื่อแฟลชเสร็จมันจะ reboot นะครับ เพื่อขึ้นหน้า Recovery ใหม่นะครับ ให้เข้าเป็นตัวเวอร์ชันที่เราเพิ่งแฟลชไป เดี๋ยวไปเช็คกันให้เดี๋ยวไปเช็คกันดูนะฮะ แล้วนะฮะ เห็นไหมเป็นเวอร์ชัน11.1.0 นะครับ เราแฟลช ROM เสร็จเราต้อง format data ใช่ไหม เราจะใช้เวอร์ชัน11.1.0 เนี่ยในการ format data นะครับ เพราะว่าไอตัว recovery หลักที่แนะนำให้ใช้กับ ROM เนี่ยนะครับ ถ้า format data ด้วยตัวนั้นเนี่ย พบว่ามันอาจจะเกิดปัญหา storage permission นะครับ หรือการอนุญาตเข้าถึงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในบางแอปนะครับ หลังจาก ROM boot ไปแล้วบางแอปเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการเข้าถึงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งเพื่อความชัวร์ว่าจะไม่เจอปัญหานั้น เราเลยต้อง format data ด้วยเวอร์ชัน11.1.0 นะครับผม format data พิมพ์ yes enter ยืนยัน โอเคครับผม หลังจาก format data ด้วย Orange Fox DSP เวอร์ชัน11.1.0 เรียบร้อยแล้ว เราก็กลับ Recovery ตัวที่แนะนำให้ใช้กับ ROM นะฮะ เราก็จะมาแฟลชกับ Recovery Dynamic เนี่ยนะครับ หรือไฟล์ Orange Fox Recovery ที่จะใช้กับ ROM นี้นะครับ ก็ตามสเต็ป Orange Fox คือหลังจากแฟลชเสร็จแล้วมันก็จะ reboot กลับเข้าหน้า Recovery ให้อีกทีโดยอัตโนมัติ เราจะกลับมาเป็น Orange Fox 12.1 เวอร์ชัน DSP นะครับ นี่คือไฟล์ที่จะต้องใช้กับ ROM นี้นะครับผม อันนี้เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร เมื่อกี้เรา format data เรียบร้อยแล้ว ก็สั่งบูตกันครับ มาลุ้นกันดูว่าจะบูตไหมนะฮะ ก็ โอ้ย โฟกัสลูกเอ้ย ก็ reboot system ครับ โอเค อ่ะ boot animation แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่น่าจะมีปัญหา มาแล้วนะครับ Evolution X Android 14 นะครับ มี 9T Pro K20 Pro มันยากตอนลงตอนแรกนะครับ ถ้ามีอัปเดตมาคุณก็โหลดอัปเดตมาแล้วก็เอามาแฟลชบน Orange Fox ก็จบนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนช่อง ขอบคุณทุกๆท่านมากครับผมไว้เจอกันใหม่ โชคดีครับ เจอกันครับ รักษาสุขภาพ สวัสดีครับ